ครับผมมาที่ศรีราชานะครับผมสัญญาณเราเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็ ตอนนี้ อยู่ที่ วัดเขา อะไรสักอย่างหนึ่งเราเพิ่งมายังจำชื่อไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมุมนี้แบบโคตรแบบอลังการงานสร้างเลยนะเนี่ย เห็นมองเห็นนี่ด้วย ท่าเรือที่วัดเกาะลอยอะ วัดเขาพระบาทหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวนะเราจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวคงเห็นป้ายนะ ที่จะมี รูปปั้นพญานาค แต่ดูมุมสูงกันไปก่อนนะ ตัวเมืองศรีราชา ไม่ได้อยู่บางแสนแล้วหรอครับวันนี้มาที่ศรีราชานะครับผม เห็นไหมเราเปลี่ยนชื่อเป็น ถ้าเพื่อนคุณอยู่ศรีราชาคุณมีเพื่อนอยู่ศรีราชาเออ วิวสวย นะครับคุณตู้เจ็ดแปดเก้าหก เห็นไหม มองในมุมสูงฝนฝนเพิ่งหยุดนะนี่หยุดเมื่อกี้นี่เอง โอ้มีตัวนี้มาเล่น ตกใจหมด ลิง <laughs> แกทำฉันตกใจ <laughs> ลิงเขาสามมุก ก็ดื้อพอตัวลิงแถวนี้ดื้อพอกัน อันนี้เขาอะไรนะเขา เขาอะไรอันเดี๋ยวเดี๋ยวเจอป้ายเองแหละผมเพิ่งมานะ เพราะฉะนั้น อย่าหวังว่าจะได้ข้อมูล ที่เป็นสาระนะมาครั้งแรกก็ มาเหมือนกันก็เจอไปพร้อมๆกันรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม เพราะว่าคุณมีเพื่อนอยู่ศรีราชา <laughs> เพื่อนคุณก็เพิ่งมาเหมือนกันนะศรีศรีราชาเนี่ย แต่ผมว่ามุมตรงนี้มันดีอ่ะเนี่ยจะมาพามาดูตรงนี้ นี่นะครับผม ก่อนไปนี้ ก็ วันนี้เราไม่ได้เอาไมค์เอาอะไรมานะมันก็เลยมาแบบกระท่อนกระแท่นนะฝนเพิ่งหยุดไป เดี๋ยวจะพามาดูตรง ที่เป็นมีรูปพญานาค อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดู เท่มากเลย ฝนเพิ่งหยุดพอดีเลย แล้วมุมมองบนนี้มันก็สวยด้วย ระวังลิงจกลิงฉกลิงลิงจกอะไรลิงฉกอะไร ที่ไหนคะสวัสดี เดี๋ยวนะรู้ไปพร้อมๆกันนะผมจำชื่อไม่ได้เลยนะ พญานาคชมเมืองโอ้โหมีรถแบบนี้ด้วยเหรอ เนี่ยอลังการเลยเนี่ย โอ้โห ดู แลนด์มาร์คเยอะเชียว ต้องไปถามเขาแล้วมั้งขึ้นไปข้างบนก็ เมื่อกี้เห็นลิง ผู้ปฏิบัติธรรมจอดข้างด้างศาลา ระนองศรีราชาเขาพระครูอ๋อเขาพระครูที่นี่คือเขาพระครูนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนนู้น นี่ยังกับผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่า <laughs> ดูสิ จะมีลูกแก้วมีพญานาคอะไรตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนบรรยากาศเหมือนป่าดิบชื้นดิ ดูสิ ตัวอะไรนี่กิเลนหรือเปล่า วัดเขาพระครู ผมยังไม่รู้ประวัติอะไรนะเดี๋ยวผมจะ ไปสรุปตัดให้อีกครั้งหนึ่งดาวน์โหลดไลฟ์นี่มาดูแล้วกันอู้ปลาสวยมาก ระวังลื่นนะ ดูสิ อุ้ย ขยมด้วย เออเมื่อกี้ก็ไปขยมเส้นลวดอยู่ตรงที่จอดรถ คล้ายๆผลงานอาจารย์เฉลิมชัยนะเออผมก็ว่าเหมือนกันนะลายเส้น พิรุมากอะไรเนี่ย วัดอะไรน่าไปเขาพระครูนะครับวุฒิมาทำอะไรที่นี่ ก็ มันเหมือนกับการมาใช้เงินที่มีอยู่สามสิบกว่าล้านให้มันหมดไปเฉยๆนะฮะ <laughs> จะบ้า คือติดรถเขามาแล้วเขาก็พามาตรงนี้นะโอ้โหดูดิ ตอนเช้าไปที่ดอนหัวล่อมา ไปซื้อกางเกงยีนลดราคาวันสุดท้ายแล้วก็ ตะวัดชลบุรีที่รักก็พามาที่เซ็นทรัลศรีราชา เขาถ่ายงานอยู่ เราก็เลยหลอก พ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่งมา รับเราให้พาเรากลับบ้าน แต่เขาหลอกเราซ้อนก็คือ เขาเขาเขาเอาเป็นข้อเราเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะเขาเขาจะได้ออกจากบ้าน <laughs> เจ้าสัวสามสิบล้านอุตตะปาสวยค่ะ ได้กางเกงไหมพี่ได้มาแล้ว ได้มาสองตัวแต่มันเป็นกางเกงตัวรุ่นเก่าอ่ะนะแล้วก็มันเป็นไซส์ที่หาหายากอ่ะคือไซส์ใหญ่เกินหรือว่าไซส์เล็กเกินกว่าจะหาได้ไซส์ของตัวเองนี่ อู้ ปลาครับ ปลาสุภาพมากเลยนะเนี่ย สวยงามมาก การเดินทางของคนรวย <laughs> แต่ว่าผมชอบกางเกงเซ็ตที่อะไรนะสองตัวเก้าร้อยเก้าสิบอะ แต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าจะใช้ตังค์เยอะเกินไป อะไรมีสามสิบล้านยัง <laughs> ขี้เหนียว <laughs> จะบ้าแล้วมีจริงก็ดีสิ อ่ะจะพาไปดูบนนี้ นี่สวยงามมาก ผมก็เพิ่งมา โอ้โห ยังกับฮอลลีวูด ร้านชื่ออะไร อ่าร้านไหนอันนี้คือวัด เขาพระครูนะครับผมเนี่ย มีการสร้างกระเบื้องหลังคาบริ วิหารหลวงพ่อทันใจ เดี๋ยวนะ มีมีสแกนด้วย ขอเชิญเริ่มทำบุญเติมบุญร่วมสร้างบุญหลังคากระเบื้องวิหารหลวงพ่อทันใจ นี่เราจะไปข้างบนนี้นี่ สุโขปัญญะปัญญสัตโอ้อ่านไม่ออกนะ ไม่ได้อ่านภาษาบาลีมานานแล้ว คาถาบูชาพระราหู แคปเอา ห้ามสัมผัสปลาคราฟ โอ้โหสวยงามวัดเขาพุทธโคดม ป้ายยังสวยเดี๋ยวนะผมหาชื่อก่อน พระอุปคุตตะปราบพญามาร นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้น โอ้โหท้องฟ้าเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะ ถอดรองเท้า ทำบุญเติมบุญ ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้นี่เองผมลงจากรถฝนยังโปรยๆอยู่เลย โอ้โหเท่มาก ได้ อะไรนะได้ทางขึ้นยัง <laughs> ได้ทางขึ้นยังเนี่ยกำลังหาทางขึ้นอยู่นะ เดี๋ยว ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเราขอดูด้านล่างก่อน อือหือ ที่ไหนคะ ศรีราชา วัด ผมจำชื่อไม่ได้เขา เขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาชื่อก่อนนะ ผมเพิ่งมาไงกรุณาถอดรองเท้า เดี๋ยวไปดูเมืองนี้ก่อน ขอถอดรองเท้าก่อนนะ อึ๊บ ดูดูดูโหมุมเท่มากเลย อลังการ ขอดูมุมก่อนนะ โอ้มีประวัติอยู่ตรงนี้ด้วยสำนักสงฆ์เขาพระครู นะสำนักสงฆ์เขาพระครูเนี่ยจะมีประวัติตำนานเล่าเรื่องอยู่ตรงนี้ โอ้โหตรงนี้แบบ อลังการงานสร้างจริงๆมองเห็น วัดเกาะลอย เห็นไหม เขาพระครูใช่แล้วทางขึ้นสุดยอดเลย อะไรน้องชน รอตรงนั้นนะผมเลิก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ อะไรอยู่แถวนี้หรือไง เขาพระครูนะครับผม เขาพระครูใกล้ๆกันเลยพี่จริงปะ เข้าวัดร้อนไหม รู้สึกว่ามันพลุ่งพล่าน ความเป็น ปัจเจกบุคคลมันรบเร้านะ อะไรกันไม่รู้นี่เอ้ย เมื่อกี้ฝนมันเพิ่งหยุดนะครับผมมาเจอที่โรบินสันศรีราชาหน่อยพี่เลิก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เราเพิ่งไปจากโรบินสันศรีราชามาเมื่อกี้ที่โตโยต้าที่อยู่ข้างล่างอะนะ ตะวัดชลบุรีที่รักพาไปที่ โรบินสันศรีราชาเฮ้ยไม่ใช่สิใช่ไหมเซ็นทรัลศรีราชาเราไปโรบินสัน ดอนหัวล่อหรอกเออ เออโหน้องชนถึงกับมือลั่น เราเพิ่งมาจากไอ เซ็นทรัลศรีราชา โอ้โหวิวเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนกัน ผมเพิ่งมาครั้งแรกสำนักงานสำนักสงฆ์เขาพระครู เขาพระครู เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน เขาให้ถอดรองเท้าอยู่แล้วนะ ถอดรองเท้า อึ๊บ กลัวจะลื่นเหลือเกิน ดูดิ บรรยากาศสวยงาม ป่าก็สวย กรุณาถอดรองเท้าโอเค ถอดไว้ไหน ตรงนี้นะ จริงๆ กรุณาถอดรองเท้านี่ ต้อง น่าจะมีระวังลื่นนะครับผม มันลื่นนะฝนตกด้วย อึ๊บ ไม่ใช่เราบอกแต่เด็กๆแล้วเราลื่นเองนะ ขำเด็กยังขำ <laughs> น้องเขาหัวเราะ <laughs> อ๋อตรงนี้เองที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่เขามา เห็นไหม วัดอะไรครับเขาพระครูนะครับผมที่ศรีราชา ไปเที่ยวที่เขาพระครูนะครับคุณประดิษฐ์ เขากำลังจะแซวไปเตือนคนอื่นแต่ตัวเองเล่นเองนี่ฮาเลยใส่กำแพงนะแอดอีกแล้ว <coughs> โหดูสิ อ๋อเขามีจุดไว้ให้เลยนี่ เห็นไหม โอ้ยเหมือนอะไรแวบๆเมื่อกี้ ฝนเริ่มจะตกใช่ไหมที่นั่นมันหยุดไปแล้วนะครับผม เหมือนเมื่อกี้มันมีอะไร แจ้งเตือนเรามาหรือเปล่า ฝนเริ่มจะตก ฝนหยุดไปแล้ว โอ้โห เออดีเหมือนกันการถอดรองเท้านี้ทำให้เราได้ รู้ว่ามันลื่นไม่ลื่น คาถาบูชาพระพุทธ ลีลานาคบารมี
พระพุทธ
หนูอ่านออกไหมเนี่ย
สาลาคะบารมี
โอ้โหอ่านออก
เนี่ยเหรอ พระ พระ พุทธสาบารมีอะไร
ใช่แล้ว วัดสวยที่ศรีราชานี่ใช่แล้ว มาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับงานอุ้มพระดำน้ำเพชรบูรณ์วันที่สิบถึงสิบเก้าตุลาโอ้โห อุ้มพระดำน้ำ โอ้ โห เห็นเมืองทั้งเมืองเป็นจุด location ที่แบบดีมากเลย เราน่าจะถ่ายภาพนิ่งด้วยนะเนี่ย เอ๊ะน่าจะมีแผนกถ่ายภาพนิ่งนะ <laughs> หนึ่งเดียวในโลกนะครับ งาน นะครับแข่งเรือแข่งเรือ แข่งเรือทวนน้ำโอ้โห เด็กที่ไหนระวังปิวน้ำระวังฟ้าฝนนะวูดฝนมันหยุดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง คนดีนะครับคนดี ดูสิความสวยงามของมุมเบื้องสูง ศรีราชามืดเลยนะครับเนี่ยมันตกไปแล้วนะครับ เหมือนจะมาอีกระลอกหนึ่งฝั่งนู้นเห็นไหม ฝั่งนู้นอีกระลอกหนึ่ง เปียกไม่ใช่เปียกเพราะเหงื่อนะเปียกเพราะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เปียกเพราะฝนนะเปียกเพราะเหงื่อเลย น้ำ ไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวอ๋อนี่ เขามีจุดให้ตรงนี้ไปถ่ายรูปแต่เรามาคนเดียวไม่มีเพื่อนมาถ่ายให้เลย เพื่อนที่มาด้วยก็ไม่รู้ไปไหน <laughs> ไปเดินที่โล่งๆระวังสาบานไว้กับสาวๆนะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เรา เราเป็น คนดีผีคุ้มอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ไปแตะรูปขอพรลูกแก้วเหรออืมน่าสนใจสวัสดียามบ่ายครับผม
ขยายถึงไหน
เนี่ยเราไปถ่าย รูปมุมนี้ไหมเห็นไหมเขาจะมีลูกแก้วแบบโอ้โหมุมสวยดีเหมือนกันนะ
สามสองหนึ่ง
ร่วมทำบุญ
ไม่ถ่ายนะ
เพื่อนเรามาช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะเพื่อนเราที่มาด้วย <laughs> อืม อยากถ่ายรูปไหมเพื่อนเราเนี่ย อนุโมทนาสาธุนะครับคุณวูดที่ไหนเคิร์ฟที่เขา รัก เอ ไอ ต่อต่ออะไรลูกแก้ว นี่ผมยังจำไม่ได้นะเขาอะไรนะ ใครพิมพ์บอกผมนะ <laughs> ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะอ๋อมี นี่สำหรับ วีลแชร์ด้วยขึ้นมาข้างบนได้ เพื่อนไปไหนก่อนนั่นน่ะสิ เพื่อนไปไหนก่อนเพื่อน ไม่ใช่แบบ แอบหนีกลับบ้านปล่อยเราทิ้งไว้นะ วัดเขาพระครูโอเควัดเขาพระครู ศรีราชานะ เพื่อนนะก็จะมานะ <laughs> อืมอืม อยากถ่ายรูปกับเนี่ยลูกแก้วอ่ะเดี๋ยวแต่ต้องรอก่อนนะ เดี๋ยวจะพามาดูลูกแก้วด้วยว่า ในมุมมองของลูกแก้วเป็นยังไง เดี๋ยวรอรออดใจรอหน่อยนะจะพามาดูในลูกแก้วมันจะเป็นภาพที่สะท้อนกลับหัวเห็นเมืองทั้งเมือง อืม อืม เอ๊ะเขาดูไปด้วยเขาถ่ายไปด้วยได้เหรอเนี่ย
ไปกับแม่หน่อย
อืม อ๋อตรงนี้เห็นตึกคอมด้วยนะเห็นไหมตรงนี้ตึกคอม วัดเขาพุทธโคดมไหมคะ อ่าอันนี้คือวัด เขาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่วัด เขาพระศรีราชา เขาพระครูศรีราชา วัดเขาพระครูศรีราชา นะฮะ วัดเขาพระครูศรีราชา บันไดตากล้องอ๋อเราต่อคิวดีกว่านะเออเพื่อเพื่อนผมมาเนี่ยเพื่อนผมจะมาต่อคิวเดี๋ยว พอ พี่เขาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงนู้นเพื่อนผมจะมายืนต่อคิวเพื่อที่จะเออเราจะได้นะ <laughs> เราจะได้วิวบ้างเราจะได้พาไปดู อืม <laughs> โอเคครับ
พี่เขาจะขึ้นตาเอา
<laughs> อ่ะอืม ขอตาเรานะ <laughs> อ่า เพื่อนผมเชิญนะครับเพื่อนผม <laughs> นี่ผมจะพามาดูนี่มีคาถานี้ด้วยนะอ่า อ่ะผมจะพาไปดูในลูกแก้วมันจะเป็นเมืองที่กลับหัวนะ อืม ดูมา พามาดู เฮ้ยเราต้องจับใบไหม โอ้โหแต่มันรู้สึกแบบมองแบบลำบากมากเลยนะ นะ นะเป็นเมืองกลับหัว เดี๋ยวนะ ผมต้อง ยังไงนะผมถึงจะ เดี๋ยวนะผมไปทางนี้ ไม่เห็นไม่เห็นหรอก <laughs> ผมมองไปทางอื่นเออผมผมรู้มุมกล้องผมรู้มุมกล้องผมรู้มุมกล้องอ่า ผมรู้มุมกล้องเพราะว่าเรามีเพื่อนเรามาช่วยอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไม่ต้องไม่ต้องนี่ผมรู้มุมกล้องอ่าได้ได้ฮะ อืม เออเดี๋ยวผมจะให้อ่าดูกล้องนี้ด้วยกล้องหน้าของผมด้วยอ่ะผมจะให้ดูกล้องหน้า ตอนนี้ผมผมกำลังยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้อยู่ตรง อืมอันนี้เพื่อนผมก็ยืนอยู่ข้างหน้าผมอยู่ตรงตำแหน่งช่างภาพเขาจะทำไว้ให้ ถ่ายรูปอืม ได้แค่นี้ใช่ไหมเออผมได้แค่นี้เออ นี่นะครับผม โอเค <laughs> ลงละไม่อยู่นานไม่อยู่นานเดี๋ยวให้คนอื่นด้วย นี่เห็นไหมสวยงาม อะไรนะนัตเตอร์ <laughs> เพื่อนพี่ที่แอบไปกาแล็กซี่ไม่มาด้วยเหรอ <laughs> เพื่อนคนนี้แหละ อ่ะถ้าอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีตรงนี้เขาจะทำที่ให้ให้คนหนึ่งยืนถ่ายรูป คนที่มามาถ่ายก็ถ่ายตรงนี้ไปเห็นไหม เออ บันไดสำหรับช่างภาพตากล้องนี่เห็นไหม อืม ตากล้องก็มายืนตรงนี้แล้วก็คอยแบบถ่ายเห็นไหมจะได้มุมแบบนี้ นี่ เออ มุมสวยๆ อืม คุณอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นไหม <laughs> เห็นข้างหลังก็ได้ <laughs> อืม อืม นี่นะ สวยงาม น้องชนชอบใจ <laughs> ขำน้องชนขำ <laughs> จริงๆเราอาจจะมาคนเดียวก็ได้นะแต่เราทำแกล้งเป็นเหมือนมีเพื่อนมาเออให้เราเองแล้วกัน <laughs> โอเควันนี้ก็คง หมดจุดให้ชมแล้วนะ ก็ดูเมืองในมุมสูงแล้วก็ ไปก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปภาพนิ่งด้วยดีกว่า ก็ใช่ใช่อ่าผมนะเดี๋ยวผมผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูบรรยากาศรอบๆ ใครไปตามดูต่อที่เพจบางแสนแหลมแท่นวันนี้ด้วยก็ได้นะฮะ เมืองศรีราชา คนดังบางแสนมาศรีราชาเลือดนะเออเหรอ <laughs> กลับสู่บางแสนที่เดิมเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็กลับ